เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบปัญหาของเพื่อนๆนะครับ ที่ ใช้งานเราเตอร์ mikrotik rb750gr3 นะครับ ไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้เต็ม speed นะครับ หรือว่าเรามี speed 1000 เราเตอร์ mikrotik ออกได้เพียงแค่100กว่าๆเท่านั้นเอง หรือว่า 500 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกับพี่ๆรุ่นใหญ่นะครับ เหตุผลที่เราใช้เราเตอร์ mikrotik นะครับ เพราะว่าการใช้งานของเขานะครับ สามารถ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ load balance นะครับทำ Hotspot Gateway ทำ VPN นะครับ สามารถทำการแบ่งวงแลนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราคิดกันนะครับ ก็คือว่าเมื่อเราซื้อเราเตอร์ mikrotik แล้วนะครับ เราจะต้อง ได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตในพอร์ตแลนนะครับ1 Gigabit per sec นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นพอร์ตแลนจริงๆนะครับ เขาก็บอกเราอยู่แล้วว่า เราใช้พอร์ตแลน1จิกนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเราจะต้องออกอินเทอร์เน็ต1จิกนะครับ เขาไม่ได้บอกเรานะครับว่าเราจะต้อง authent ออกอินเทอร์เน็ตได้1จิกแน่นอนทำ bridge mode ออก1จิกแน่นอน เขาไม่ได้บอกนะครับ เขาบอกแค่ว่าเราใช้พอร์ตแลนได้1จิกเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ เมื่อเราทำ authent ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือการทำ bridge mode นั่นเองนะครับ ในการทำ bridge mode นะครับ เราสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้เพียงแค่ 500 เท่านั้นเองนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราเจอกันในตอนนี้นะครับ หากเราอยากได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เป็น 1,000 เท่ากับผู้ให้บริการให้เรามานะครับ เราก็จะต้องข้ามไปเราเตอร์รุ่นใหญ่นะครับ อย่างพี่ๆ RB 4000 อะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างเราเตอร์ RB 4000 มานะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานก็จะเหมือนกับ rb750gr3 ที่เราใช้งานกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือจำนวนพอร์ตแลนนะครับ เขามีพอร์ตไฟเบอร์ออปติกนะครับ แล้วก็สามารถรองรับบัญชีผู้ใช้ได้ถึง 500 บัญชีเลยนะครับ แต่เมื่อเขาออกอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ พี่ๆรุ่นใหญ่นะครับ เขาสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ถึง2จิกนะครับ หรือว่า 2,800 เมกะบิต per sec นะครับ หากเราอยากได้ bandwidth ที่เต็ม เราก็จะต้องข้ามมารุ่นใหญ่เลยนะครับ แต่สำหรับเราเตอร์รุ่นเล็กของเรานะครับ ผมก็มีทางออกให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเราไม่ต้อง authent ออกอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะครับ เราก็ให้ผู้ให้บริการออกอินเทอร์เน็ตไป แต่ของเราก็จะต้องทำพอร์ต forward เป็นพอร์ตส่งต่อมาอย่างเราเตอร์เรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราเตอร์ที่ผมทำนะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ก็เหมือนกับเพื่อนๆเลยนะครับ เรามีความเร็วอินเทอร์เน็ตตั้ง 1,000 นะครับ แต่เราใช้ไม่ถึง 1,000 ใช้ได้แค่ 400 นะครับ แล้วก็ 400 ออก 200 อะไรแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็ทำเป็น ให้เราเตอร์ผู้ให้บริการออกอินเทอร์เน็ตไป แต่ของเราที่เป็น mikrotik เราก็ทำการแบ่ง VLAN นะครับ แบ่ง VLAN แล้วก็ทำ forward port นะครับ ในเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เมื่อผมทำการ test speed นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของ CPU นะครับ ตอนนี้นะครับผมออกอินเทอร์เน็ตได้เกือบพันนะครับ แล้วก็ CPU นะครับก็กินไปนะครับ 80 กว่านะแล้วนะครับ อันนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำการ authent ออกอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะครับ แล้วเมื่อเราทำ bridge หมดแล้วมันจะเหลืออะไรนะครับ อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวการทำ port forward หรือว่าพอร์ตส่งต่อนะครับ หากผมมีเวลานะครับ ก็จะมาทำให้กับเพื่อนๆดูนะครับ คลิปนี้นะครับ หากเราอยากได้อินเทอร์เน็ตเต็มนะครับ เราอยากทำ bridge หมดด้วยเราเตอร์ MikroTik เลย เราก็จะต้องข้ามไปพี่ๆรุ่นใหญ่เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ หากมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ